สวัสดีครับทุกท่านครับมื้อนี้ผมนำพาทุกท่านมาที่บ้านโนนสัง ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ บ้านโนนสังเป็นชุมชนขนาดใหญ่ครับ มีอยู่สี่หมู่ ประกอบไปด้วย หมู่สอง หมู่เก้า หมู่สิบเอ็ด และหมู่สิบสี่ มีประชากรทั้งเบิดอยู่ประมาณ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และมีครัวเรือนทั้งเบิดประมาณ สี่ร้อยแปดสิบห้า ครัวเรือน และชุมชนบ้านโนนสังมีโรงเรียนขยายโอกาสอยู่หนึ่งแห่ง คือโรงเรียนบ้านโนนสัง หรือโรงเรียนบ้านโนนสังวิทยาคาร เป็นโรงเรียนขยายโอกาสประจำตำบล และมีวัดที่สำคัญอยู่วัดหนึ่งครับ นั่นก็คือวัดใหญ่บ้านโนนสัง แต่วัดอีกอื่นๆก็มีอีกหลายวัดครับ และจุดเด่นของวัดใหญ่บ้านโนนสังก็คือมีศาลาหลังเก่าหลังหนึ่งครับ ซึ่งเพิ่นเอิ้นว่าศาลาหอเก็บ เป็นศาลาหลังเก่า เสาไม้กลมทำด้วยไม้ขนาดใหญ่ประมาณ สามสิบ ต้น และปรับปรุงตกแต่งใหม่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นศาลาที่สวยงามอีกศาลาหนึ่งครับ จุดเด่นของบ้านโนนสังก็คือเป็นบ้านตำบล และเป็นชุมชนขนาดใหญ่ เป็นชุมชนที่มีความสมัครสมานสามัคคี และเป็นชุมชนที่ร่วมอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมของชุมชน โดยเป็นชุมชนที่ยังสืบทอดวัฒนธรรมการฟ้อนกลองตุ้ม และสืบทอดวัฒนธรรมการละเล่นพื้นบ้านอื่นๆ เช่น การละเล่นงูกินหาง และการละเล่นอื่นๆของชุมชนสมัยโบราณจนถึงปัจจุบัน นี่คือภาพบรรยากาศและความสวยงามของชุมชนบ้านโนนสัง ผมนำภาพมาให้ทุกท่านได้ชมกันครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งพี่น้องบ้านโนนสังที่ไปทำงานอยู่ต่างประเทศ ต่างจังหวัดไปทำมาค้าขาย บ่มีโอกาสได้กลับมาบ้านเกิดเมืองนอน ได้เห็นภาพนี้สิได้ระลึกนึกถึงบ้านตนเอง และกลับมาเยี่ยมบ้าน กลับมาพัฒนาบ้านเกิดเมืองนอนเจ้าของ ที่นี่บ้านโนนสัง ตำบลโนนสัง อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษครับ